ไอ้เปลือกไม่ออกให้ ตอนใช่ไหม แห้งใช้ได้
ฮะ
แห้งใช้ได้
เอ็นโต
เอา เอาไป ใส่ยันชมพูได้ ไอ้ยันแปลงที่ออกดอกแล้ว
อ๋อ
ปากเสา มีแล้วเอา บ้านเราไม่มี <laughs> นะ บ้านเราหาไม่ได้
แล้วเรามีมาไปลองโตโตเลย
นะ
มีมาไปโตเลยไปย่างมัน
นั่นเลยไผ่ตรงไผ่หวานไผ่ปลานู่น
หนู ต้นเตย เตยที่เขาเอาใบไปทำ ใบสีอะไรต่างๆ ร่มรื่น ตัดไม้ไผ่ทำกลางปักกลางทั่วพลู กับกลางแตง ไม้ไผ่เยอะแค่นี้ต้องน้ำมูล ก็จะไปทำกลางทั่ว สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เขากลาย ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ